การบวมหลังผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ เราจะดูได้อย่างไรนะคะ ว่าบวมแบบนี้ปกติไหมหรือบวมแบบนี้คืออันตรายนะคะ การบวมหลังจากผ่าตัดมะเร็งเต้านมหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 บวมนะคะ บวมแรกก็คือบวมจากที่คุณหมอเนี่ยได้ ผ่านะคะ เปิดเอาตัวของเซลล์มะเร็งออกนะคะ หรือว่าเอาต่อมน้ำเหลืองออก หรือว่าเป็นการเจาะนะคะ สารน้ำส่วนเกินที่บวมมากเนี่ยเอาออกจากร่างกายขณะที่ผ่าตัดหรือว่าช่วงไม่กี่วันหลังผ่าตัดนะคะ โดยการบวมจากหัตถการที่คุณหมอเนี่ยได้รักษามะเร็งให้เราเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-8 สัปดาห์ มันก็จะค่อยๆนะคะ ยุบบวมไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับการดูแลตนเองและก็ความแข็งแรงของร่างกายนะคะ แต่ถ้าวันดีคืนดีหรือว่าช่วงไหนเนี่ยแขนข้างเดียวกันนะคะ กับข้างที่มีการผ่าตัดมะเร็งเต้านมเริ่มบวมขึ้นมา บวมมือ บวมข้อศอก บวมข้อมืออะไรเงี้ยขึ้นมานะคะ บวมแบบนี้นะคะ จะต้องรีบกลับไปพบแพทย์นะคะ หรือว่าปรึกษา lymphedema therapist ปรึกษากุหลาบก็ได้นะคะว่าแบบนี้เราควรจะดูแลอย่างไรนะคะ เพราะว่าแขนที่บวมหลังการผ่าตัดเนี่ยมันคือการบวมน้ำเหลืองหรือการคั่งของน้ำเหลือง หรือที่เรียกว่า lymphedema ซึ่งการบวมพวกนี้ค่ะมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นแล้วก็หนาเป็นผังผืดเกิดขึ้น ซึ่งกระทบชีวิตประจำวันค่อนข้างมากนะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ เป็นคนที่ผ่าตัดมะเร็งเต้านมก็ค่อยๆสังเกตตัวเองนะคะว่า เราบวมแบบไหน ถ้ารู้ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย เราจะได้รู้วิธีดูแลตัวเอง แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องกลับไปพบแพทย์นะคะ